สวัสดีค่ะ คนลัคนาพฤษภนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงให้คนลัคนาพฤษภนะคะ เป็นภาพรวมรายปีประจำปี 2565 นะคะสำหรับคนพฤษภในปี 2565 นี้นะคะ เป็นปีที่ดีๆสำหรับคุณนะ เพราะว่าดาวใหญ่ๆนั้น เดินทำมุมที่ดีกับคุณนะคะสำหรับคนพฤษภนะคะ ในเรื่องของการงานนั้นนะคะ จะมีโชคมีลาภในเรื่องของการงานที่เกิดจากต่างถิ่นต่างแดนนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คนที่ติดต่อประสานงานกับคนฝั่งแถบเอเชีย ต่างชาติฝั่งเอเชีย คนจีน ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรประมาณนี้ได้นะคะ งานที่มีการซื้อขายเกี่ยวข้องกับผู้หญิงทั้งหมดนะคะ เพราะว่าดาวราหูเป็นดาวการงานของคุณนะ จะย้ายออกจากลัคนาของคุณเข้าสู่ภพวินาศในวันที่ 30 มีนาคมนะคะ มาตรฐานดาวเป็นเทวีโชคนะคะ งานที่เกี่ยวกับผู้หญิงต่างๆ งานที่เป็นงานเกี่ยวข้องกับการไปแก้ปัญหาให้บุคคลอื่น งานต่างถิ่นต่างแดนไกลๆนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ จะนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณในปีหน้านะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ ที่ผ่านมาแล้วคนลัคนาพฤษภราหูทับลักษณ์จะมีปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมากมายหลายอย่างที่ผ่านมาในปี 64 นะคะว่าจะเป็นเรื่องของความรัก การงานเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะ เดี๋ยว 30 มีนาดาวย้ายแล้วนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการมัวเมาลุ่มหลงเสพติดอบายมุขหรือว่าหลงอะไรจนโงหัวไม่ขึ้นหลัง 30 มีนาคมเนี้ยคุณจะเริ่มมองเห็นอะไรชัดเจนขึ้น แสงสว่างก็จะมีเข้ามาในชีวิตนะคะ จะเริ่มคิดได้นะคะ หายจากการมัวเมาลุ่มหลงต่างๆนะคะ งานบางอย่างที่คุณทำในปีหน้าเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นงานที่ไม่เปิดเผยตัวตนเท่าไหร่ หรือว่าอยู่เบื้องหลังซะเยอะนะคะ เพราะว่าดาวการงานของคุณอยู่ภพวินาศนะคะ เป็นภพที่อยู่เบื้องหลังนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาก็ได้นะคะ ในปีหน้านี้นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ ศาสตร์ลึกลับ ศาสตร์โบราณอะไรประมาณนี้นะคะ โหราศาสตร์ต่างๆ ประมาณนี้ก็จะทำเงินทำโชคลาภให้กับคุณด้วยนะ คนลัคนาพฤษภนะคะ แต่ในแง่ของดาวราหูแล้วนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการมัวเมาลุ่มหลงในเรื่องของอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอะไรเยอะนะคะ ในปีหน้านี้นะคะ แต่ก็ดาวมาตรฐานดาวเป็นเทวีโชคก็เรียกว่าถือว่ายังให้คุณกับคนลัคนาพฤษภอยู่นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาในเรื่องของ การงานเหมือนกันนะคะ อาจจะมีเข้ามาได้ในบางคนบางท่านนะคะ แต่ถ้าในมุมของดวงดาวแล้วนะคะ ก็จะบอกว่า คนลัคนาพฤษภจะมีโชคลาภเรื่องของรายได้โดดเด่นนะ เพราะว่าปีหน้านี้จะมีเรื่องของดาวพฤหัสบดีที่ย้ายด้วยนะคะ หลังจากวันที่ 8 เมษายนเนี่ยดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนซึ่งเป็นภพลาภะของคุณ ดาวพฤหัสบดีนั้นนะคะ เป็นเจ้าเรือนในภพลาภะแล้วก็ภพเจ้าเรือนของภพมรณะนะคะ ก็จะมีโชคลาภนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมรดกทรัพย์สินด้วยนะคะ ไม่จำเป็นว่ามรดกทรัพย์สินนั้นจะต้องมีคนเสียชีวิตนะคะ คือเขาอาจจะแบ่งให้คุณก่อนที่จะเสียชีวิตก็ได้นะคะ หรือว่าให้โดยการเสน่หาก็ได้นะคะ โชคลาภที่เกิดจากต่างถิ่นต่างแดน แดนไกลจะโดดเด่นนะคะ แล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ของเก่าทุกอย่างนะคะ ถ้าใครที่อยากจะทำธุรกิจลองทำเรื่องที่เป็นแบบธุรกิจเกี่ยวกับ ของเก่าของมือสองอะไรประมาณนี้ได้นะคะ งานที่ต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้คนอื่นทุกอย่างนะคะ จะนำโชคลาภมาให้คุณนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความเป็นความตายของคนอื่น การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ จะนำโชคลาภมาให้คุณ แล้วก็เป็นโชคลาภที่ค่อนข้างจะก้อนใหญ่นะคะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะ โดดเด่นนะคะ เรื่องของโชคลาภของคุณนะคะ เรียกว่าปีหน้านี้คนลัคนาพฤษภจะดีเรื่องของการงานการเงินนะคะ แต่ว่าเรื่องที่ต้องระวังก็คือเรื่องของดาวมฤตยูนะ เพราะว่ามฤตยูเนี่ยก็จะมีการถอยหลังย้ายเข้าย้ายออกระหว่างลัคนาของคุณกับลัคนาเมษนะคะ ซึ่งมฤตยูเนี่ยนะคะจะย้ายทับลัคนาคุณในวันที่ 7 กรกฎาคมนะคะ เข้าทับลัคนาคุณนะคะ แต่เขาจะไปย้ายออกอีกทีวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ มันก็จะมีช่วงที่เรียกว่าที่คุณต้องระมัดระวังเหมือนกัน มฤตยูนี่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆเปลี่ยนนะคะ เมื่อ เข้าสู่ลัคนาไหนแล้วก็จะอยู่ยาวๆไป 7 ปีเลยนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องอะไรบ้าง 1 อุบัติเหตุนะคะ เรื่องราวฉุกเฉินต่างๆที่จะเกิดขึ้น แต่จะเกิดขึ้นเร็ว เกิดขึ้นช้า ต้องดูที่องศาดาวของแต่ละคนนะคะ ว่ามฤตยูเดินทับองศาดาวหรือว่าสนิทองศามากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเดินเรียกว่าเดินมาถึงทับองศาสนิทองศา ในช่วงที่คุณเกิดแล้วก็เรียกว่า จะได้รับผลกระทบแบบทันทีทันใดนะคะ มันจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคนก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สิ่งที่มองไม่เห็นสัมภเวสี นะคะ เพราะว่า มฤตยูเนี่ยเป็นดาวอาเพศ เกี่ยวข้องกับสัมภเวสีวิญญาณอากาศธาตุสิ่งที่มองไม่เห็นเหมือนกันนะคะ คุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับตรงนี้ด้วยนะคะ ในอีกแง่มุมหนึ่งสำหรับมฤตยูก็คือเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ IT เรื่องที่มันมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องที่มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยในโลกใบนี้นะคะ คุณจะได้สัมผัสนะคะ สิ่งที่ทันสมัยใหม่ๆนะคะ เรียกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในส่วนของดาวมฤตยูแล้วนะคะ เมื่อเข้าลัคนาไหนทับลัคนาไหนแล้วก็เรียกว่าเป็นดาวอาเพศนะก็ส่วนมากก็จะมีแต่เรื่องไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่าเรื่องที่ดีก็มีแหละนะคะ บางคนมฤตยูทับลัคนาอาจจะรวยแบบ ปุบปับฉับพลันเนี่ยก็มีโอกาสนะคะ หรือว่าจะ ร่วงแบบปุบปับฉับพลันก็มีนะในบางคนบางท่านนะคะ ต้องดูมฤตยูในพื้นดวงว่าอยู่ตรงที่ ราศีอะไรภพอะไรนะคะ แต่ถ้า อยากให้ดีตามดาวแล้วก็คงจะเป็นพวกงานที่เกี่ยวข้องกับ เทคโนโลยีทันสมัยใหม่ๆนะคะ จะโดดเด่นถ้าคนพฤษภที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ระบบอะไรที่มันทันสมัยเนี่ยจะค่อนข้างตรงกับดาวมฤตยูนะคะ ตรงจริตกับดาวมฤตยู ถ้าเป็นปลูกพืชก็เป็น พืชที่มีอายุยืนนะคะ พวกตอไม้ปุ่มไม้พวกนี้นะคะ คือจะเกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูนะคะ ถ้าในด้านที่ดีเนี่ยคุณจะมีความคิดแปลกไปจากคนอื่น คิดแผลงๆไปในทางจินตนาการที่ดีทันสมัยคาดการณ์ล่วงหน้าได้แม่นยำดีเยี่ยมนะคะ แต่ถ้าเป็นด้านเสียแล้วจะลึกลับ ยากที่จะพิสูจน์นะคะ บางคนก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับศาสตร์ที่ลึกลับนะคะ ระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บด้วยถ้ามฤตยูทับลัคนานะคะ แล้วก็ท่านใดที่ ตั้งครรภ์มีบุตรในช่วงนี้ช่วงที่มฤตยูทับลัคนาเนี่ย ให้ระวังเรื่องของการแท้งบุตรมากๆเลยนะคะ ปีหน้านี้คุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับวัดรกร้างนะคะ วัดร้างเทวาลัยศาลเจ้านะคะ สถานที่ที่มีรูปทรงกลมนะคะ เตาไฟเก่าๆนะคะ หลุมศพ หลุมหลบภัยบ่อน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ คุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ระวังโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องมีการผ่าตัดโรคเกี่ยวกับทวารทุกอย่าง โรคประสาท โรคจิต โรคที่เป็นหายๆด้วยนะคะ โรคที่ถูกคุณไสยอันนี้ก็มีส่วนเหมือนกันนะสำหรับเรื่องของดาวมฤตยูนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนพฤษภปีหน้านี้ ภาพรวมเป็นยังไงคะ ภาพรวมแม่หมอว่าค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าราหูย้ายออกจากลัคนาแล้วนะคะสำหรับคนโสดนะ หลังวันที่ 30 มีนา ถ้ามีคนเข้ามาคุยเนี่ยคุยได้เลยนะ คุยได้เลย เพราะว่าคุณอาจจะเจอคนที่ใช่ของคุณ หรือว่าเจอเรียกว่าเจอเนื้อคู่ของคุณก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าดาวเนื้อคู่ของคุณในปีนั้นเดินเป็นทักษาที่ว่าเดชศรีมนตรี แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะเจอคู่แท้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าดาว ใหญ่ๆทำมุมดีกับคุณนะคะ ดาวพฤหัสก็ดี ดาวเสาร์ก็ดี ดาวเสาร์ตอนนี้อยู่ที่ราศีมังกรในภพสุภะของคุณนะคะ เป็นเกษตรด้วยนะคะ มีความสุขในเรื่องของการทำงานนะคะ การงานมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีด้วยนะคะ เป็นช่วงเรียกว่าในช่วงปีหน้าเนี้ยเป็นช่วงที่คนพฤษภจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้นะคะ แต่ก็ดูเรื่องของดวงเมืองดวงโลกด้วยนะคะ จะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภ ที่ได้จากฝั่งของ มรดกทรัพย์สิน ฝั่งของการงาน ฝั่งของการเสี่ยง โชคอะไรประมาณนี้มีโอกาสนะคะ แล้วถ้าใครที่มีดาวอาทิตย์อยู่ในราศีมีนแล้วก็เมื่อดาวพฤหัสย้ายไปทับลัคนะคะ จะเจอคู่มิตรใหญ่นะ หลังวันที่ 8 เมษายนนะ ถ้าใครมีดาวอาทิตย์อยู่ในราศีมีนนะจะเจอคู่มิตรใหญ่มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ได้รางวัลใหญ่นะคะ ในปีหน้านี้สำหรับคนพฤษภนะคะ ก็ต้องดูพื้นดวงแต่ละคนด้วยนะคะ นอกจากจะได้เจอโชคใหญ่แล้วก็อาจจะเรียกว่าเจอคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสได้ ถ้าใครมีดาว จันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวอังคารนะคะ อยู่ในราศีมีนนะคะ ภาพรวมของคุณก็จะประมาณนี้นะคะ คนพฤษภนะคะ ก็แม่หมอก็ทำนายเป็นแนวทางให้เป็นภาพรวมในปี 65 ของคุณนะคะ วันนี้แม่หมอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ